เกิดจากอะไรเกิดจากกรรมฮะที่นักการเมืองพรรคการเมืองที่ได้กระทำไว้นะครับและผลกรรมนั้นก็จะตกมาถึงทุกพรรคการเมืองนะและนักการเมืองทุกคนปัญหาของประเทศ ไม่ใช่เป็นปัญหาของประชาชน65ล้านคนนะแต่เป็นปัญหาของนักการเมืองที่ไม่ถึง 1,000 คนที่ต้องการแย่งชิงอำนาจและต้องการมีอำนาจสูงสุดในการปกครอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดวงเมืองนะครับมีคนตั้งคำถามว่าดวงเมืองจะเป็นอย่างไรไปดูหมอดูเขาทำนายก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง
หนูขอเตือนอย่าให้ผักแพง 2อย่าให้อาหารของคนไทยแพง 3คือดูแลเรื่องการศึกษา 4คือเรื่องอสังหา อย่าให้คนมาติฉินนินทาได้ว่าขายประเทศก็เนี่ยแหละค่ะห่วง ห่วงห่วงมากๆเพราะว่ามันเป็นต้นปีที่ว่าจะเปลี่ยนจะไม่เปลี่ยนเศรษฐกิจเอาจริงปีหน้า ปี67เป็นปีที่หนูถือว่าหนักในแง่ของโลกเราด้วยเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะตกรอบนี้มันจะตกจากการที่1หุ้นทั้งประเทศตกหมด แล้วก็ทั่วโลก <laughs> มันตกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เอาเงินไปลงจากหุ้นเนี่ยเงินเขาก็แย่กันระนาวอยู่แล้วแล้วก็พวกเทรดทุกสิ่งอย่างมันจะตกกลับไปสู่ยุคเดิมที่หนูเคยบอกพี่ว่ามันจะกลับไปสู่ยุคก่อนก็คือเงินสดทองคำน้ำมันข้าวสารอาหารแห้งคล้ายกับยุคสงครามเก็บเอาไว้ของพวกนี้ยังไงมีค่ามีราคาหนูถึงอยากให้ดูแลในเรื่องของการเกษตรเรื่องข้าวเรื่องอาหารให้ดีเพราะว่ามันคือปัจจัยหลักในอนาคตเลยว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นช่วงปลายปีหนูไม่พูดหนูยังไม่พูดแต่ว่าปลายปีเนี่ยมีเหตุจากประเทศอื่นแน่นอนซึ่งประเทศไทยก็ควรที่จะเป็นฮับในการส่งออกอาหารข้าวสารก็เลยอยากให้กลับมาดูตรงนี้เยอะๆเพราะว่าถ้าสมมติไปดูแบบตรงอื่นนะเรียกคนเข้ามาเรียกคนเข้ามาแต่เราไม่ได้พัฒนาในสิ่งที่มันควรจะเป็นในอนาคตที่แบบยั่งยืนให้คนไทยได้อยู่เงี้ยถึงเวลาพังเราพังทั้งหมดจริงๆโครงสร้างประเทศไทยเขาวางมาดีอยู่แล้วอะประเทศเกษตรกรรมเพราะมันคือเงินและมันคือทองคำในอนาคตปีหน้าเราเห็นเลยว่าคนที่จะรวยก็คือรวยจากผักอาหารหมูไก่ข้าวไข่ที่มีคุณภาพดี
Historic event.
หมอปลายก็เคยทำนายฮะบอกว่าคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนบ่าแข็ง นะฮะสุดท้ายกลายเป็นเศรษฐาทวีสินนะฮะบ่าไม่แข็งก่อนหน้านี้ก็มีการทำนายหลายครั้ง ถูกบังผิดบังตอนนี้เท่าที่ฟังเธอวิเคราะห์ดูก็พูดถึงการที่จีนเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยก็ออกไปรูปแบบของการแสดงความคิดเห็นเป็นสำคัญ นะครับและก็มองว่าเศรษฐกิจปี 2567 สภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ นะครับคนไทยก็จะถูกครอบงำแล้วก็จะมีการขายชาติเกิดขึ้น จริงแล้วเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย นะครับหมอปลายพูดถูกอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยมีโครงสร้างที่มีการเตรียมพร้อมเรื่องของการปกครองไว้เป็นอย่างดีมีการดำเนินการไว้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว นะครับเรื่องของต่างชาติเข้ามายังประเทศไทยมาท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยสุดท้ายก็เข้าสู่กระบวนการลงทุน นะครับซึ่ง ปรากฏว่าเข้าไปทำการครอบครองธุรกิจต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคนที่วางโครงสร้างการปกครองของไทยกระบวนการบริหารจัดการประเทศเนี่ย นักลงทุนนะครับโดยเฉพาะต่างชาติเข้ามาทำการครอบครองได้ไม่เกิน 49% นะครับส่วนเข้ามาทำงานเองแรงงานเข้ามาทำนะฮะอันไหนเป็นแรงงานต้องห้ามนะหรือว่าอาชีพต้องห้าม ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ นะครับส่วน ลงทุนโดยจีนนะฮะพนักงานจีนเข้ามาทำงานก็มีกระบวนการในการทำมีกระบวนการในการเรียกเก็บภาษีส่วนใครไม่ทำ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายถ้าถูกจับกุมเมื่อไหร่ก็เข้าประเทศไม่ได้ตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ส่วน สถานการณ์ นะฮะดวงเมืองปี 2567 ผมเรียนหุ้นส่วนนะสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำจากปัญหาภายนอกและตกต่ำจากปัญหาภายในเพราะปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะฮะความยุติธรรมรวมทั้งการต่างประเทศรัฐบาลเศรษฐาไม่ประสบความสำเร็จ นะครับในการแก้ไขปัญหาตลอด4เดือนที่ผ่านมาเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะหลักคิดทักษิณคิดเพื่อไทยทำกำลังพ่นพิษ นะครับส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั้นมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้มีคนถามผมหลายต่อหลายครั้งผมเรียนหุ้นส่วนนะย้ำเลยปี 2567 จะเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับเกิดจากอะไรเกิดจากกรรมฮะที่นักการเมืองพรรคการเมืองที่ได้กระทำไว้นะครับและผลกรรมนั้นก็จะตกมาถึงทุกพรรคการเมืองนะและนักการเมืองทุกคนปัญหาของประเทศ ไม่ใช่เป็นปัญหาของประชาชน65ล้านคนนะแต่เป็นปัญหาของนักการเมืองที่ไม่ถึง 1,000 คนที่ต้องการแย่งชิงอำนาจและต้องการมีอำนาจสูงสุดในการปกครองพอเข้ามาปกครองกันจริงๆฮะ พูดโอ้อวด ใหญ่โตนะครับมโหฬารมโหระทึกรับปากแจกนนนี่นั่น ในช่วงที่มีการเลือกตั้งพอเข้ามาจริงๆหลักคิดทักษิณคิดเพื่อไทยทำก็เป็นอย่างที่เห็น ปี 67 ยังไงเตรียมพร้อมได้เลยสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีทารุณ ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหงหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่ว่าอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้มี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน